คนเราเกิดมาไม่เห็นมีอะไรดี มีดีอยู่อย่างเดียว คือสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติภาวนา คือมองทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เป็นของชั่วคราว มีแต่ปัญหา มีแต่ทุกข์ แล้วก็เสื่อม พังสลายไปในที่สุด ดูก่อน ท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลาย ถ้าท่านต้องการพ้นภัยจากการเกิดแก่เจ็บตาย ท่านควรมีคุณธรรมหกประการนี้ ไว้เป็นประจำจิต ประจำใจ ทุกท่านย่อมจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ถึงความสุดใจอย่างยอดเยี่ยม คุณหกประการนั้น คือ หนึ่ง ข่มจิตในเวลาที่ควรข่ม สอง ประคับประคองจิตในยามที่ควรประคับประคอง สาม ทำจิตให้ร่าเริงในยามที่ควรร่าเริง สี่ ทำจิตวางเฉยในยามที่ควรวางเฉย ห้า มีจิตน้อมไปในอริยมรรค อริยผล อันประณีตสูงสุด หก มีจิตตั้งมั่นในพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ผู้ปฏิบัติที่มีความสามารถฉลาด ย่อมจะต้องศึกษาจิตใจ และอารมณ์ของตนให้เข้าใจ และรู้จักวิธีกำหนดปล่อยวาง หรือควบคุมจิตใจ และอารมณ์ให้ได้ เปรียบเสมือนเวลาที่เราขับรถยนต์ จะต้องศึกษาให้เข้าถึงวิธีการขับขี่ที่ปลอดภัย บางครั้งควรเร่ง บางคราวควรผ่อน บางทีก็ต้องหยุดเร่งในเวลาที่ควรเร่ง ผ่อนในเวลาที่ควรผ่อน หยุดในเวลาที่ควรหยุด ก็จะสามารถถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ข้อสำคัญที่สุดของการปฏิบัติ คือต้องไม่ประมาท ต้องปฏิบัติให้เต็มที่ ตั้งแต่วันนี้ ใครจะรู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ถ้าเราปฏิบัติไม่เป็นเสียตั้งแต่วันนี้ เวลาใกล้จะตาย มันก็ไม่เป็นเหมือนกัน เหมือนคนที่เพิ่งคิดหัดว่ายน้ำ เวลาใกล้จะจมน้ำตาย นั่นแหละ ก็จมตายไปเปล่าๆ ถ้าในหนึ่งวันนี้ไม่ปฏิบัติภาวนา วันนั้นขาดทุนเสียหายหลายล้านบาท จงมองดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าคน สัตว์ สิ่งของ เงินทอง ลาภยศ นินทา สรรเสริญ เป็นของโกหกของสมมุติ ภาพมายาทั้งนั้น ทุกอย่างไม่ใช่ของจริง เป็นของหลอกลวง ที่คนไม่ฉลาด ต่างพากันหลงไหลกับสิ่งของสมมุติของโกหก ไม่ว่าอารมณ์ดี อารมณ์ร้าย ก็ไม่ใช่ของเราจริง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากเหตุ คือความไม่รู้ ความอยากได้ ถ้าต้องการดับทุกข์ ต้องดับเหตุก่อน คือให้รู้ว่า ทั้งสามโลกเป็นอนิจจัง เปลี่ยนแปลงเป็นโทษ เป็นทุกข์ เป็นปัญหา และสูญสลายตายกันในที่สุด ถ้าเรามีญาณก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเรา ไม่มีการบังเอิญเลย ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมพิจารณาร่างกายคนสัตว์ในโลกว่า น่าเกลียดน่ากลัว เป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นภาระ ต้องดูแลอย่างหนัก เน่าเหม็นแตกสลายตายไปกันหมด ผู้ที่มีศรัทธาแท้ คือผู้ที่เชื่อและยอมรับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แทนที่จะเอาความโลภ ความโกรธ ความหลง มาเป็นที่พึ่ง ผู้ปฏิบัติตามพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอน คือให้ขยันภาวนา และความโลภ ความโกรธ ความหลง จะน้อยลงและหมดไป ผู้ปฏิบัติต้องหมั่นตามดูจิต รักษาจิต ผู้ฝึกจิต ถ้าทำจิตให้มีอารมณ์หลายอย่าง จะสงบไม่ได้ และไม่สภาพของจิตตามเป็นจริง ถ้าทำจิตให้ดิ่งแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว โดยเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างแตกสลายตายหมดสิ้นแล้ว จิตก็มีกำลังเปล่งรัศมีแห่งความสว่างออกมาเต็มที่ มองสภาพของจิตตามเป็นจริง ไม่ว่าอะไรเป็นจิต อะไรเป็นกิเลส อะไรควรรักษา อะไรควรละทิ้งออกจากจิต ไม่ควรใส่ใจสนใจเรื่องของผู้อื่น ควรตั้งใจตัวสำรวจดูจิตของเราเอง ว่ายังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง คิดว่าร่างกายนี้ยังเป็นของจิตหรือไม่ ตามความเป็นจริงแล้ว จิตกับกายไม่ใช่อันเดียวกัน เพียงแต่มาอาศัยกันชั่วคราวเท่านั้น อารมณ์วางเฉยมีสามอย่าง คือหนึ่ง วางเฉยแบบหยาบ คืออารมณ์ปุถุชนที่เฉยๆ ไม่คิดดี ไม่คิดชั่ว ซึ่งมีเป็นครั้งคราวเท่านั้น สอง วางเฉยแบบกลาง มีในผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา มีความรู้ตัว มีความสงบของจิต วางอารมณ์จากความดี ความชั่ว สุขสุขทุกทุกข์ใดๆในโลกีวิสัย เฉยบ่อยมากขึ้น และสาม วางเฉยแบบละเอียด คืออารมณ์ของพระอริยเจ้า พระอรหันต์ ซึ่งไม่มีอารมณ์สุขหรือทุกข์ ดีหรือชั่ว ดีใจปนเสียใจ วิตกกังวลฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่มี ไม่คิดปรุงแต่งไปในอดีต ปัจจุบัน อนาคต มีความวางเฉยในร่างกายของท่านเอง จะเจ็บปวดทรมาน จิตท่านนิ่งเฉยอยู่ ในจิตของท่าน ว่าจิตส่วนจิต กลายเป็นเพียงของสมมุติของชั่วคราว ตายเมื่อไหร่ ท่านก็พร้อมที่จะทิ้งรูปนามขันธ์ เสวยวิมุตติสุขแดนอมตะทิพย์ นิพพาน ติดตามองค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ของดีนั้นมีอยู่ในตัวเราทุกคน ของดีนั้น อยู่ที่จิตของท่านทุกท่าน ของไม่ดีอยู่ที่ร่างกาย จิตมีสามขั้น ตรีโทเอก ถ้าตรีก็ต่ำหน่อย ยังวุ่นวายเป็นทุกข์กับเรื่องของโลก ขั้นโทก็มีศีลครบ มีเมตตา ทำบุญทำทาน ขั้นเอกนี้ดีมาก จิตก็มองดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์ สัตว์ นรก เป็นทุกข์ มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และก็ตายสลายผุพังไปกันหมดสิ้น ตัวอนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของ บังคับเอาไว้ ให้คงที่ก็ไม่ได้ ตัวนี้แหละเป็นตัวเอก ไล่ไปไล่มา ให้มันเห็นร่างกายของเราตายแน่ๆ คนเราหนีตายไม่พ้น แม้เพียงวันเดียว หนึ่ง ตายน้อย ก็คือนอนหลับทุกคืน หลับชั่วคราว คือตายทุกคืน ตื่นตอนเช้า สอง ตายใหญ่ ก็คือนอนหลับตลอดกาล แต่จิตไปตื่นตรงที่มีกายใหม่ มีกายใหม่ที่อื่นเป็นกายผี กายสัตว์ กายเทวดา กายพรหม แล้วแต่ผลบุญหรือผลบาปที่ทำไว้ตอนเป็นคน หลวงปู่เคยเล่าเรื่องการปลุกเสกพระให้ฟังว่า เรื่องคงกระพันชาตรีนั้นทำง่าย แค่ขนลุกก็เหนียวแล้ว แคล้วคลาดยังดีกว่าเพราะไม่เจ็บตัว แต่ที่ดีที่สุดคือเมตตา เพราะแคล้วคลาดยังมีศัตรูแต่รอดพ้นได้ ส่วนเมตตานั้นมีแต่คนรักไม่มีศัตรู การเสกพระให้มีพุทธคุณทางเมตตาจึงทำได้ยากที่สุด คนทำภาวนาเป็นนี้ ใครๆก็รัก ไม่เฉพาะคนหรือสัตว์ที่รัก แม้แต่เทวดาเขาก็อนุโมทนาด้วย ท่านว่าถ้าแกเกลียดกิเลสเหมือนเป็นหมาเน่า หรือของบูดเน่าก็ดี ให้เกลียดให้ได้อย่างนั้น การปฏิบัติ ถ้าหยิบจากตำราโน้นนี้ หรือแบบแผนมาสงสัยถาม มักจะโต้เถียงกันเปล่า โดยมากชอบเอาอาจารย์โน้น อาจารย์นี้ ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ การจะปฏิบัติให้รู้ธรรม เห็นธรรม ต้องทำจริง จะได้อยู่ที่ทำจริง ข้าเป็นคนมีทิฏฐิแรง เรียนจากครูบาอาจารย์นี้ ยังไม่ได้ผล ก็จะต้องเอาให้จริง ให้รู้ ยังไม่ไปเรียนกับอาจารย์อื่น ถ้าเกิดไปเรียนกับอาจารย์อื่น โดยยังไม่ทำให้จริง ให้รู้ ก็เหมือนดูถูกดูหมิ่นครูอาจารย์ คนที่กล้าจริง ทำจริง เพียรปฏิบัติอยู่เสมอ จะพบความสำเร็จในที่สุด ถ้าทำจริงแล้วต้องได้แน่ๆ มีลูกศิษย์ได้ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ กระผมได้สำเร็จหรือไม่ หลวงปู่ช่วยพยากรณ์ทีครับ หลวงปู่นิ่งสักครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า พยากรณ์ไม่ได้ พระภิกษุรูปนั้นได้เรียนถามต่อว่า เพราะเหตุอะไรหรือครับ หลวงปู่ท่านจึงตอบว่า ถ้าผมบอกว่าท่านจะได้สำเร็จ แล้วท่านเกิดประมาท ไม่ปฏิบัติต่อ มันจะสำเร็จได้อย่างไร และถ้าผมบอกว่าท่านจะไม่สำเร็จ ท่านก็คงจะขี้เกียจ และละทิ้งการปฏิบัติไป นิมนต์ท่านทำต่อไปเถอะ การไปอยู่กับพระอรหันต์ อย่าอยู่กับท่านนาน เพราะเมื่อเกิดความมักคุ้นแล้ว มักทำให้ลืมตัว เห็นท่านเป็นเพื่อนเล่น คุยเล่นหัวท่านบ้าง ให้ท่านเหาะให้ดูบ้าง ถึงกับออกปากใช้ท่านเลยก็มี การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการประมาทพระ ลบหลู่ครูอาจารย์ และเป็นบาปมาก ปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานได้ จึงขอให้พวกเราสำรวมระวังให้ดี ตอนหนึ่ง ท่านได้อบรมศิษย์ผู้หนึ่ง เกี่ยวกับการรู้เห็น และได้ทำว่า มีทั้งชั้นหยาบ ชั้นกลาง ชั้นละเอียด อุปมาเหมือนอย่างซองยานี่ คือซองยาที่หลวงปู่ชี้นั้น เป็นซองบุหรี่ แรกเริ่ม เราเห็นแค่ซองของมัน ต่อมาเราจะไปเห็นมวลบุหรี่อยู่ในซองนั้น ในมวลบุหรี่แต่ละมวล ก็ยังมียาเส้นอยู่ภายในอีก แล้วที่สุดจะเกิดตัวปัญญาขึ้น รู้ด้วยว่ายาเส้นนี้ทำมาจากอะไร จะเรียกว่าเห็นในเห็นก็ได้ ลองไปตรวจดู แล้วเทียบกับตัวเราให้ดีเถอะ ท่านว่าปฏิบัตินี้มันยาก ต้องคอยบำรุงดูแลรักษา เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ศีลคือดิน สมาธิคือลำต้น ปัญญาคือดอกผล ออกดอกเมื่อใดก็มีกลิ่นหอมไปทั่ว การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ผู้รักการปฏิบัติต้องคอยหมั่นรดน้ำพรวนดิน ระวังรักษาต้นธรรม ให้ผลิดอกออกใบ มีผลน่ารับประทาน ต้องคอยระวังตัวหนอน คือโลภ โกรธ หลง มิให้มากัดกินต้นธรรมได้ อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า ผู้รักธรรม รักการปฏิบัติจริง